สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวาวานะคะก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หวาด้วยนะคะ ก็พูดได้ว่านะคะก็ยังคงเป็นประเด็นกันไม่หยุดหย่อนนะคะแล้วก็ยังคงเป็นประเด็นกันอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีของจำเลยที่1และ2ในคดีดังของบ้านกกอกนะคะซึ่งก็ได้ออกมาไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะผ่านทางช่องทางของตัวเองนะคะไปเมื่อคืนที่ผ่านมา เพื่อพูดคุยกับ FC และพูดถึงกรณีของคนที่ได้ มีการไปร้องเรียนนะคะเรื่องของ พญานาคหรือว่าตัวอักษรพต FC พตหรืออะไรต่างๆนานานะคะซึ่ง ทั้งนี้นะคะทางด้านของตัวจำเลยทั้งสองคนซึ่งก็ได้ พูดถึงในกรณีประติมากรรมปูนปั้นซึ่งก็ได้มีการร้องเรียนให้ตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยหรือว่า มีพรบการควบคุมอาคารหรือว่าได้มีแบบแปลนอย่างถูกต้องหรือไม่ซึ่งตรงนี้คิดว่าพี่ๆหลายคนคงพอจะทราบนะคะว่าคนที่ร้องเรียนนี้ก็คือทางด้านของทนายสมเกียรตินั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนของการร้องเรียนนะคะซึ่งตรงนี้ทางด้านของนายกเทศบาลตำบลกุดเรือคำนะคะก็ได้ออกมาชี้แจงว่าได้มีการตรวจสอบและก็ได้มีการส่งเป็นจดหมายไปถึงทางด้านของตัวทนายสมเกียรติแล้วนะคะและทางนี้เองนะคะทางด้านของจำเลยที่2นะคะก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดและได้พูดถึงทางด้านของตัวทนายนะคะว่าอยากจะร้องเรียนอะไรก็ร้องไปนะคะร้องไปเรื่อยร้องไปทั่วสติปัญญาคงไม่ค่อยแข็งแล้วและก็ได้พูดต่อไปอีกว่านักร้องต้องเอาให้หนักเล็กๆไม่ใหญ่ๆยกให้นะคะ ซึ่งยังพูดประมาณว่านักร้องกลายเป็นหมาเหงาเกิดไม่ได้เกิด ซ้ำตรงนี้นะคะก็ไม่แน่ใจว่าต้องการจะสื่อถึงใครหรือใครนะคะถ้าพอจะเดาได้พี่ๆก็รู้แหละว่าเขาสื่อถึงใครบุคคลไหนนะคะ ทั้งนี้เองนะคะตัวจำเลยที่2ก็ยังได้พูดต่ออีกว่า ชีวิตตัวเองน่ะมีแต่คนใส่หน้ากากเข้ามาหาและ อยากจะลองใส่หน้ากากดูบ้างนะคะเผื่อว่าจะมีอะไรดีขึ้น ทั้งนี้เองนะคะตัวของจำเลยที่2นะคะเองยังบอกว่าไม่อยากจะฟาดใครเพราะใกล้จะถึงงานแล้วซึ่งงานที่ว่านี้ก็คืองานบวงสรวงประติมากรรมปูนปั้นที่จะถึงในวันที่9มกราคมที่จะถึงนี้นี่เองนะคะตัวจำเลยที่2ยังบอกต่ออีกว่า ตอนนี้ ได้เดินทางมาที่จังหวัดมุกดาหารนะคะเพื่อที่จะมาขึ้นศาลในคดีดังที่เกิดขึ้นที่บ้านกกอกนะคะก็คือ จะอยู่ว่าวันที่4 5 6ที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็ แต่ก็ได้ เหมือนกับว่ามีคนโทรเข้ามาหานะคะแล้วก็โทรไปร้องเรียนที่กระทรวงวัฒนธรรมเพื่อที่จะเข้ามาขอตรวจสอบแต่ตัวจำเลยที่2เนี่ยก็ได้ปฏิเสธออกไปว่าไม่มีใครอยู่นะคะซึ่งทางจำเลยที่2ก็บอกว่า พูดตรงๆนะคำว่า FC พอตอไม่มีแล้วเอาออกไปแล้วและคนที่ร้องเรียนอยากได้คำตอบในวันที่6แต่ไม่ว่างนะคะเพราะว่าต้องมาขึ้นศาลไม่ได้อยู่ในพื้นที่ ถ้าอยากจะมาตรวจสอบก็ให้เข้ามาใหม่หลังวันที่9ซึ่งเป็นวันที่บวงสรวง เขาเรียกว่าบวงสรวงประติมากรรมปูนปั้นเสร็จไปแล้วนั่นเองนะคะ และถ้าหลังวันที่ 9 มกราคมนะคะถ้าอยากจะเข้ามาตรวจสอบนะคะก็ขอให้มีหนังสือเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็ให้มีการลงลายลักษณ์อักษรหรือว่าลงชื่อมาด้วยนะคะว่าใครเป็นคนเข้ามาขอตรวจสอบตรงนี้เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูสั้นๆนะคะแล้วก็ได้ฝากไปถึงนักร้องว่า FC พอตอตัวแรกน่ะมันเล็กไปนะคะแค่เอามาลองดูเฉยๆเดี๋ยวจะจัดตัวใหญ่กว่าเดิมด้วยถ้าอยากเห็นนะคะก็ให้ดูในคลิปเพราะว่าไม่ให้เข้าไปในพื้นที่นะคะเข้าใจว่าอยากที่จะเข้ามาตรวจก็ ไม่เป็นไร ให้เข้ามาตรวจเลยแล้วก็เข้าใจว่าที่อยากให้ตรวจก่อนวันที่6นั่นก็คือเพื่อที่จะหยุดยั้งงานที่จะเกิดขึ้นในวันที่9ใช่ไหมนะคะ พร้อมทั้งยังได้พูดต่ออีกว่าแต่ที่ตรวจไม่ได้ก็เพราะว่าตัวเองและจำเลยที่1ไม่ได้อยู่ในพื้นที่และเรื่องที่ร้องเรียนไปถ้ามีประโยชน์ต่อประเทศชาติก็ร้องเรียนไปนะคะเอาที่สบายใจเลยส่วนเรื่องของ ซองนะคะก็จะคงจะเป็นหลังงานพิธีบวงสรวงนะคะอาจจะได้ซองใหญ่เอาไปทีละซองให้เสร็จจากงานบวงสรวงประติมากรรมปูนปั้นก่อนนะคะอีกทั้งได้พูดเปรียบเปรยประมาณว่านักร้องร้องไม่ดังจับโน่นจับนี่มาใส่ก็ยังร้องไม่ดังนะคะช่วงนี้ไม่ว่างเล่นด้วยรอก่อนนะให้พ้นหลังวันที่10ไปเดี๋ยวจะมีเวลากลับมาเล่นด้วยนะคะ แถมยังได้บอกต่ออีกว่าเวลาของตัวเองทั้งสองคนมีค่าถ้าว่างก็จะลงมาเล่นด้วยนะคะเดี๋ยวจะแบ่งเวลาให้เนื้อหาในไลฟ์สดที่ทางจำเลยที่2ได้ออกมาพูดก็มีประมาณคร่าวๆเพียงเท่านี้นะคะซึ่งเราก็พอมองออกแล้วว่าอาจจะมี เขาเรียกว่าอารมณ์สติแตกนิดนึงนะคะก็คือเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยโทรไปร้องเรียนทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ทางด้านกระทรวงวัฒนธรรมเองนะคะก็ ได้โทรมาหาแล้วก็จะขอเข้ามาตรวจสอบแต่ทางจำเลยที่2แล้วก็จำเลยที่1ก็ได้ปฏิเสธไปนะคะ ว่าตัวเองไม่ว่างไม่ได้อยู่ในพื้นที่ถ้าอยากมาก็ให้มาหลังวันที่10นะคะ ก็ได้ฝากไปถึงทางนักร้อง ซึ่งเราก็พอจะรู้แหละว่าใครที่เป็นคนไปร้องเรียนนะคะ ก็คืออาจจะหมายถึงทนายสมเกียรติจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าตรงนี้เราก็ คิดว่าพี่ๆน่าจะเดาได้นะคะ ก็คืออาจจะฝากบอกไปแล้วก็ได้มีการร้องเพลงแบบ แซะนิดนึงซ้ำแซะนิดนึงประมาณว่าพอเป็นกระแสอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันแหละว่าทางด้านทนายนะคะ ท่านจะออกมาตอบโต้อย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะไม่ชี้นำนะคะ แต่ขอให้พี่ๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ซึ่งถ้ามีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวจะติดตามมาให้พี่ๆได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ต้องเอาให้หนัก และบริหารเสียงเยอะๆมาบริหารลูกคอ นักร้องเนี่ยนะ เล็กๆไม่ให้ใหญ่ๆยกให้เธอ กินใกล้วันองค์ปู่อยู่ ป้าเอาออกได้แล้ว ทุกคนถ้าเอา เกิดไม่ได้เกิดเลยหมาคาบไปแล้ว เรียบร้อยเลย เจอนิกกี้คาบเกิดวิ่งเข้าป่าไปแล้วเอ้ย เรียบร้อยนิกกี้ฟันคม จัดการเลย ใส่ไม่ได้เลย เข้ามาหาไงป้าก็เลยว่าเอ๊ะทำไมหน้ากากนี่มันดียังไงนะมันดีตรงไหนนะหน้ากากเนี่ยลองใส่สักครั้งนึงจะเป็นไร มันก็ดีจริงๆนะหน้ากากไม่น่าล่ะคนชอบใส่กัน เย็นจ้อยจ้อยอย่างที่จังหวัดมุกดาหารนะคะพรุ่งนี้นะคะ4 5 6นะคะแล้วก็อยู่ แล้วก็อยู่ที่ศาลมุกดาหารนะคะ4 5 6นะคะ ร้องนะคะร้อง นะ วัฒนธรรมนะวัฒนธรรม แล้วก็เพิ่งจะโทรมาเดี๋ยวเข้ามาดูพื้นที่นะ เดี๋ยวเข้ามาดูพื้นที่ เราก็เลยบอกว่าต้องขออนุญาตนะคะ ว่าตอนนี้เราไม่อยู่ในพื้นที่นะคะเราอยู่ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะก็ หลายวันอยู่แล้วก็ไม่อนุญาตให้คนภายนอกเข้า <laughs> นะ เราว่าตามความจริงเลยว่าเรามาที่ศาลนะคะ มาหน้าแล้วหน้ามันก็นุ่มดีนะ ก็ยังไม่มีแล้วค่ะ ครั้งแรกที่เราลงไปเนี่ยเรา ช่างเขาทำดูแล้วมันตัวเล็กไป เราก็เลยเอาออก นะก็เลยเอาออก มันตัวเล็กไปคือช่างเขาลองดูไงแล้วก็ไปถ่ายคลิปดูนะคะ ตอนนั้นยังไม่เสร็จนะ มันก็ตัวเล็กไปแล้วก็เลยบอกว่า ตอนนี้ทำใหม่แล้วค่ะทำใหม่นะคะใหญ่กว่าเดิมทำใหม่ใหญ่กว่าเดิมเอาเต็มคำเลยไม่มี ยงมีย่อไม่มีอะไรนะคะก็เลย ตัวเก่านะไม่มีค่ะไม่มีเราบอกว่า เราเห็นแล้วมันเล็กไปมันไม่สะใจนะคะมันเล็กไปไม่สะใจเราก็เลยทำใหม่ ก็ ใหญ่กว่าเดิมนะใหญ่กว่าเดิม ว่า คนที่ร้องเนี่ยอยากได้คำตอบประมาณวันที่6ประมาณวันที่6นะคะเขาบอกว่าอย่างนั้นแล้วก็บอกว่าวันที่6ไม่ว่างให้ตรวจสอบนะคะเพราะว่าเราอยู่ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารเราเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ย ไม่ว่าง ติดภารกิจ ที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร ก็ต้องขออนุญาตนะคะจะมาก็หลังวันที่9นะคะ เซิร์ฟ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 ม้าขาบเกิบเข้าป่าบังนัดผู้หญิงแลนไหลและผู้สาวแลนลัดหมาแลนเขาวัดเกิบเลยบ่ได้เกิด เนี่ยเพลงเนี้ย